เป็นเบาะที่กำลังมาเลยนะครับตอนนี้ นี่ อันนี้ก็ แข็ง DewSakda สวัสดีครับผม DewSakda นะครับวันนี้กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับผมหายหน้าหายตาไปหลายคลิปหลายอาทิตย์หลายเดือนมากนะครับเพราะว่างานมันเยอะมากแล้วก็บวกกับฝนตกน้ำท่วมด้วยนะครับวันนี้ก็มีเบาะอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับก่อนดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นเบาะที่กำลังมาเลยนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเบาะ Forza สามห้าศูนย์นะครับที่ลูกค้าได้สั่งมานะครับจะเป็นทรงชิงเรียบนะครับบางนะครับก็จะได้บางประมาณนี้นะครับสองมีสามใบนะที่ต้องเอาไปส่งลูกค้านะครับเดือนนี้ขายได้โอ้โหห้าสิบหกสิบใบนะสำหรับ Forza อย่างเดียวนะครับไม่รวม X-Max นะเบาะใหญ่เนี่ยถือว่าสูสีเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น อันนี้ได้เทาได้เงินนะได้เงินได้เทาไม่รู้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นได้น้ำเงินนะครับ ได้น้ำเงินส่วนอันนี้จะเป็นด้ายแดง ฝุ่นจับไปหน่อย ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูให้ดูโครงเบาะก่อนก่อนที่จะทำการปาดนะครับมันก็จะเป็นโครงที่ออกจะหนาๆหน่อยนะแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือย่นละพอย่นแล้วมันก็จะได้ประมาณเนี้ย โอ้ฝนตกแล้วอ่านี่ย่นแล้วเห็นไหมย่นอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูไปดูแบบตอนยังไม่ย่นนะครับ นี่ อันนี้ ถ้าแบบตอนยังไม่ย่นปุ๊บมันจะมีตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากได้แบบนั่งสบายใส่หมวกได้เราเราต้องเก็บตรงนี้ไว้นะครับ เนี่ยมันจะใส่หมวกได้นะแต่อันนี้เป็นโครงเทียมนะครับ อ่าข้างหน้ามันกดต่ำมาแล้วข้างหน้าจะน่าจะใส่หมวกไม่ได้นะผมไม่มั่นใจนะ ไอ้ผมบอกผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับ แต่นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างนะความแตกต่างระหว่างแบบย่นกับไม่ย่นนะครับ นี่ เห็นไหม คือมันจะได้บางกว่ากันเยอะมากนะครับพอเราย่นปุ๊บมันเราก็มาใส่แผ่นเลสหรือแผ่นอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่สูตรของช่างแต่ละร้านนะ ก็อย่างของผมก็จะใส่เป็นแผ่นปีน้ำแข็งนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเบาะมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะผมเพราะว่าถ้าคนซ้อนไปเนี่ยมันอาจจะยุบลง ผมก็เลยใส่หนาหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่อันนี้ก็ แข็ง แข็งครับหนามากนะ เพราะว่า ถ้าเราใช้แบบบางอะเวลานั่งมันจะยุบลงยุบอันนี้ก็คือไม่ค่อยยุบเลยนะครับไม่ยุบเลยนะฮะ ก็ยิงลูกรีเวทนะครับประมาณนี้นะ ซึ่ง ก็เนี่ยเตรียมเช็ดลายไปส่งลูกค้าเขาแล้วนะครับ ก็มีดูดูสีทรงสีน้ำเงิน ผมก็ต้องขอตัวเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ออกไปส่งลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่ามันหลายวันของเขาแล้วนะครับ